สสว. จัดงาน THAI SME-GP DAY 2025 ตี้เจียงใหม่ครับ ตี้หอประชุมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่ นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน THAI SME-GP DAY 2025 จังหวัดเจียงใหม่ รัฐเอกชนพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย จุดประกายโอกาส SME พิชิตตลาดภาครัฐเอกชน ตี้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่า สสว. จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริมและสร้างโอกาสด้วยการเชื่อมโยงผู้ประกอบการ SME ตี้มีศักยภาพกับผู้ซื้อ ผู้จ้างภาครัฐและเอกชน ภายในงานมีผู้ประกอบธุรกิจ SME ในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่และใกล้เคียงมาร่วมโชว์และจำหน่ายสินค้า หื้อกับประชาชนมาเลือกซื้อกันอย่างหลากหลาย รูปแบบเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ เครื่องดื่ม อาหาร นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดพื้นที่หื้อคำปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจ SME จับคู่ทางธุรกิจ ระหว่างผู้ซื้อผู้จ้าง ภาครัฐ และก็เอกชน กับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตจำหน่ายและหื้อบริการ พร้อมเปิดเวทีเสวนาหื้อความรู้ในเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับธุรกิจ SME และจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเอกชน หื้อผู้ที่มีความสนใจได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันตวย ทั้งนี้นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่กล่าวครับว่า การจัดงานวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ประกอบการจะได้มาอัปเดตข้อมูล และอัปเดตประสบการณ์ร่วมกัน เพื่อหื้อธุรกิจ SME เติบโตและเข้มแข็ง สร้างโอกาสในการไขว่คว้าได้อย่างมั่นคงหื้อกับผู้ประกอบการ